เที่ยวแพร่ไปกันต่อจ้า จากแก่งเสือเต้นอำเภอสอง เราจะแวะเติมน้ำมัน ผ่านแยกนางฟ้าเพื่อเข้าสู่อำเภอร้องกวางนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก ลมพัดเย็นแดดก็ไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะ รู้สึกชีวิตสัมผัสความอิสระออกจากนอกกรอบ จุดแรกที่เราจะแวะเช็คอินของ อี พี นี้ก็คือแพะเมืองผีนะคะ ตั้งอยู่ตำบลน้ำชำอำเภอเมืองแพร่ค่ะ การเดินทางก็ไม่ยากเลยขับรถตามป้ายบอกทางมาเรื่อยๆนะคะ และนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเที่ยวแพะเมืองผี ก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินแหละ ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเฮ้ยทำไมชื่อมันดูน่ากลัวจังเลย วันนี้จะไปดูของจริงกันเลยค่ะ ว่าจะน่ากลัวเหมือนกับชื่อหรือเปล่า เราก็ขับมาเรื่อยๆค่ะ รถไม่เยอะเลย ดูวิวสองข้างทาง ธรรมชาติสุดๆ ข้อดีของการขับมอไซค์เที่ยวคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ มันเป็นเสน่ห์ของการขับมอไซค์เที่ยวเลยแหละ อ่ะ ต่อไปมาถึงและ ถึงที่ไม่ถึงนะคะ เกสโนวากันเลยทีเดียว อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที อ่ะ ร้องแบบลิขสิทธิ์นะคะ เลี้ยวขวาเข้ามาตามป้ายที่บอกนะคะ ถึงด้านหน้าวนอุทยานแพะเมืองผีค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นบ้านพักนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนด้านขวาจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เป็นลานจอดรถค่ะ แล้วก็ถ้าตรงไปเนี่ยคือแพะเมืองผีเลยแหละ อ่ะ แต่เราจะขับขึ้นไปชมกันก่อนว่าทางด้านขวามือด้านบนเนี่ยมีอะไรบ้าง เออ นี่นี่ทุกคน ตรงทางโค้งเนี่ยมันจะมีต้นดิกเดียมอยู่นะ เออ มันเป็นต้นไม้ที่แบบเหมือนถ้าเราไปโดนมัน มันจะเหมือนแบบมันจะดิ้นนะ มันจะจั๊กจี้อย่างเงี้ย เขาเลยเรียกต้นดิกเดียม มาดูกันได้ อ่ะ ต่อต่อด้านบนนะคะ ก็จะมีที่ทำการนะคะ มีห้องน้ำ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นนี้สามารถขึ้นไปชมได้ฟรีนะคะ ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ถามว่าเราจะขึ้นไหม เอ่อ ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลานาน เราต้องไปที่อื่นอีก สำหรับใครที่พอมีเวลานะคะ แล้วก็ชอบศึกษาธรรมชาติ สามารถเดินขึ้นไปบนเส้นทางนี้ได้ค่ะ อ่ะ เราจอดรถกันไว้ที่ลานจอดรถนะคะ แล้วมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มาชำระค่าบริการผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท และค่ารถมอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเดินเข้าไปชมแพะเมืองผีได้ใกล้หน่อย ผ่านร้านค้าสวัสดิการ ใครหิวน้ำอะไรก็ซื้อตรงนี้ได้นะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นแผนที่ของแพะเมืองผีนะคะ ก็จะบอกว่าแต่ละจุดเนี่ยเป็นอะไร ใครจะเดินไปตรงไหน เที่ยวชมตรงไหนก็มาศึกษาตรงนี้ได้ก่อน ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นประวัติแพะเมืองผีนะคะ ตำนานนะคะ เล่าว่ามีหญิงชราคนหนึ่งนะคะ เข้าป่าไปหาอาหาร แต่ทีเนี้ยเขาไปเจอกับหลุมเงินหลุมทองคำ เขาก็เลยพยายามจะเอาเงินเอาทองคำนั้นนะออกมา โดยจะหาบออกมานะคะ แต่ทำยังไงก็หาทางออกจากป่าไม่ได้ เขาก็เลยวางหาบลงนะคะ แล้วก็พยายามหาทางออกค่ะ ทีนี้ก็กลับไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านก็พากันเข้ามาเพื่อที่จะมาขนเงินขนทองคำออกนะคะ แต่พอมาถึงอ่ะไม่เจออะไรเลยค่ะ ไม่เหลืออะไรอยู่เลย เจอแต่ความว่างเปล่านะคะ ต่อมาที่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นแพะเมืองผีนะคะ ซึ่งคำว่าแพะเนี่ยหมายถึงป่าละเมาะ และคำว่าเมืองผีเนี่ยเกิดจากสภาพป่าที่มันดูวังเวงแล้วก็น่ากลัวค่ะ และจุดนี้คือโมเดลแพะเมืองผีนะคะ ผู้ก็พยายามชี้ให้ดูว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหน
เราอยู่ตรงนี้
โอเค เรารู้แล้วก็เดินกันต่อเลยค่ะเธอ
ช่วงเวลาแบบนี้ที่มีเธออยู่ ไม่รู้ทำไม อบอุ่นใจในวันพิเศษทุกครั้ง
อุ๊ยหวานฉ่ำ ถึงแล้วแพะเมืองผี เห็นไหมตรงนี้นะคะ ถ้ามองลงไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับแอ่งกระทะหงายอะ ก็คือพื้นที่หลักอะมันจะเป็นแอ่งแล้วยุบตัวลงไปนะ แล้วก็มีขนาดกว้างประมาณ สามสิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ด้านบนนะคะจะเป็นหน้าผาขอบแอ่งอะทางทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นหน้าผาลาดชันลงมาสูงประมาณ หกถึงสิบสี่ เมตรนะคะ แล้วก็มันจะมีต้นไม้เตี้ยๆอยู่รอบๆเห็นไหมเอออันนี้มันจะเป็นเสาดินนะคะ ภายในแอ่งมันจะมีโคกหรือว่าเป็นเนินสูงต่ำนะคะ ลักษณะเนี่ยมันเหมือนกับดอกเห็ดเลยเห็นไหมคล้ายไหมคล้ายดอกเห็ดไหมเออแต่บางทีก็เหมือนแบบเป็นสะพานโค้งนะเหมือนจอมปลวกที่แบบมันสูงๆอ่ะมันเกิดจากการกัดเซาะอะค่ะของชั้นตะกอนที่มันไม่เท่ากันเนาะมันจะเป็นชั้นตะกอนกรวดทรายแล้วก็ดินเหนียวแล้วทีนี้เออพอดินเหนียวเนี่ยที่มันยังไม่แข็งตัวเต็มที่เนี่ยแล้วมันก็มีความต้านทานต่อการผุพังมันไม่เท่ากันมันก็เลยทำให้ชั้นที่มันอ่อนแอกว่าถูกชะล้างไปมันก็เหลือแต่ชั้นที่มันแข็งกว่านะคะมันก็จะได้รูปทรงแบบประมาณนี้อืมแต่ถ่ายรูปออกมาสวยนะเนี่ยตรงด้านล่างเห็นไหมพื้นนะเขาก็จะมีหินให้เราเดินเหยียบนะ มันก็จะมีจุดที่แบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยท้องฟ้ากับดินตัดกันเห็นไหมท้องฟ้าสีฟ้าสดใสตัดกับสีของดินเนี่ยที่เป็นสีเหลืองสีส้มเนี่ยเออถ่ายรูปออกมาแล้วสวยเออแสงก็ได้ด้วยแสงแบบแสงเยอะเยอะจนแบบร้อนเลยตรงนี้นะเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ เออลักษณะป่าเนี่ยมันจะเป็นป่าเต็งรังเนาะอย่างที่บอกไปในตอนแรกอะต้นไม้พันไม้ที่สำคัญมันก็จะเป็นพวกยางเทียนพะยอมงิ้ว ไผ่อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็สัตว์ก็จะไม่ค่อยมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่ส่วนใหญ่มันจะเป็นสัตว์ขนาดเล็กอย่างเช่นงูกิ้งก่านกเดินขึ้นมาด้านบนนะคะมาชมวิวมุมสูงกันบ้างที่ผาผอแล่ผอแล่ก็แปลว่ามาดูกันเถอะอะไรแบบนี้ค่ะเป็นการเชิญชวนนะคะมีร่มไม้ให้นั่งพักผ่อน แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะลมพัดเย็นมาก ออกจากแพะเมืองผีจุดเช็คอินที่สองเราจะไปต่อกันที่บ้านนาคูหาและพระธาตุอินแขวนนะคะ ขับตามป้ายบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองสี่ค่ะ ในระหว่างทางนะคะก็จะขับรถสวนกับเอ่อเหล่าไบเกอร์เป็นระยะระยะนะคะ เส้นนี้น่าจะได้รับความนิยมน่าจะเป็นเส้นทางที่สวยงามจะสวยงามจริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวให้เพื่อนๆรับชมแล้วค่อยตัดสินนะคะ ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะคืออ่างเก็บน้ำแม่แคมค่ะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่บนบ้านแม่แคมตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซนนะคะความกว้างสันเขื่อนเก้าเมตรความยาวสันเขื่อนสามร้อยหกสิบเมตรความสูงประมาณสามสิบห้าเมตรค่ะเป็นแหล่งเก็บน้ำไว้ช่วยเหลือการเพาะปลูกในพื้นที่นะคะสำหรับอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งของชาวบ้านนะเป็นแหล่งแพร่และขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเพราะว่าวิวสวยมาก การเดินทางย่อมไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตย่อมมีอุปสรรค ฉันใดฉันนั้นค่ะ ตอนที่เราไปอ่ะเขากำลังทำถนนนะเธอ ดินลูกรังแบบโอ้โห รถขับสวนกันนี่คือเหมือนเมืองในหมอกอ่ะ ขาไปไม่เท่าไหร่ขากลับฝนตกนี่สิ อือหือ เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะ <laughs> แต่ก็ยังดีนะคะที่เขาปรับปรุงแค่บางช่วงสั้นๆนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นถนนที่ดีละขับง่ายที่ง่ายเพราะแฟนขับนะคะ เราไม่ได้ขับเอง อืมขิงละหนึ่ง ขวามือเนี่ยจะเป็นทางขึ้นไปพระธาตุอินแขวนนะคะ พระธาตุอินแขวนน่าจะถึงก่อนบ้านนาคูหา แต่เราอะจะไปเที่ยวบ้านนาคูหากันก่อน แล้วก็จะขับเลยมา เลยมาจากทางโค้งทางขึ้นพระธาตุอินแขวนนิดเดียวเองค่ะ จะเจอร้านแบบนี้ เราเห็นป้ายเราเอ๊ะเลยค่ะ ทุเรียนกิโลละหกสิบบาท แล้วก็เลยแวะอุดหนุน เออ ดูซิว่าทุเรียนอะไรทำไมมันถูกจัง สรุปมันเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ที่ป้าเขาบอกว่าไม่ได้ใส่ยาไม่ได้อะไรเลย มันหล่นลงจากต้นเองแล้วเขาก็เก็บมาขายนะคะ เราจะมาลองชิมกัน
หมอนทองบ่มีของแม่บ่มีแต่ของคนอื่นเขามีพูดเนาะมันตุลาพฤศจิกามันไม่สุก
อืม
แม่คิดขั้นใจใส่หมอนทองอะใจใส่ยาก
อ๋อ แต่สยากเนาะ
ต้องผลหญ้าผลดอกผลหยอดนะนี่แม่บ่ใส่อย่างเนาะธรรมชาติน้ำผลอย่าง
อืม
ธรรมชาติยากแบบนี้เนาะ
เจ้า
มันหล่นมาคนเดียวเลยครับ
เจ้าลงมา
อืม กินเลย
ป้าปอกให้กินกันสดๆเลยนะคะ เราก็มานั่งกินกันตรงนี้นะ ลักษณะเนื้อหวานฉ่ำค่ะ แต่ว่าเมล็ดจะใหญ่นิดนึง จัดทุเรียนกันไปสี่ลูกจุกๆ ถึงกันแล้วค่ะ บ้านนาคูหา เราจะมาเที่ยวกันที่วัดนาคูหานะคะ ตรงนี้ทางลงจะชันนิดนึงนะ ใช้ความระมัดระวังนะคะ ขับเข้ามานะคะ เอ่อ ทางจะแคบ ทางเข้าจะอยู่ด้านขวามือค่ะ เอาชะลอนิดนึง ชะลอนิดนึง เลยละ เลยละ โปรดฟังเครื่อง จี พี เอส ซ้อนท้ายนิดนึงนะคะคุณ จะเป็นทางวันเวย์นะคะ ลานจอดรถร่มรื่น ตรงลานจอดรถจะมีร้านค้าค่ะ เป็นตลาดชุมชนของบ้านนาคูหานะคะ มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกซื้อหลากหลาย พระเจ้าตนหลวงศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรพระธาตุอินแขวน ดินแดนต้นห้อมป่าต้นน้ำ เลิศล้ำกาแฟชาเมี่ยง ลือเรื่องสาหร่ายเตา ถ้ำภูเขาน้ำตกใส ผู้คนจิตใจงาม ลือนามนาคูหา บ้านนาคูหา เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ ทำให้มีอากาศบริสุทธิ์ถือว่าเป็นแหล่งโอโซนที่ดีเลยค่ะ มีธรรมชาติที่หลากหลาย วัดนาคูหา ถือว่าเป็นศูนย์กลางชุมชน มีพระพุทธรูปพระเจ้าตนหลวงขนาดใหญ่ ถือลูกสมอ เป็นองค์เดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็มีสะพานไม้ไผ่ ทอดข้ามทุ่งนาเพื่อชมวิวทิวทัศน์ และเป็นครั้งแรกเลยที่เรามาเหยียบบนสะพานไม้ไผ่ที่นี่ ในช่วงเดือนตุลาคมวันออกพรรษานะคะ จะมีการทำบุญออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะ บนสะพานไม้ไผ่หรือว่าขัวแต่ที่นี่ค่ะ ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่เขาปรับปรุงสะพานไม้ไผ่พอดีค่ะ เนื่องจากว่าโครงสร้างเดิมที่เป็นไม้เนี่ยมีการผุพังไปแล้ว เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงมากขึ้น สภาพก็อย่างที่เห็นเลย เดินสะพานไม้ไผ่ครึ่งทาง อีกครึ่งทางลงมาเดินข้างล่างค่ะ เพื่อที่จะไปชมวิวที่ผาสิงห์นะคะ แต่ทีเนี้ยพอเดินเข้าไปแล้ว ทางเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึง ตรงที่เป็นดินแดง แล้วก็ด้วยความที่เป็นฤดูฝนเนาะ มันก็จะลื่นนะคะ ทำให้เราเดินไม่ถึงผาสิงห์ค่ะ ถ้ำน้อยไป ห้าร้อย เมตร ผาสิงห์ สามร้อยห้าสิบ เมตร ทั้งที่ระยะทางตามป้ายไม่ไกลเลย แต่ก็คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อน ได้ขึ้นมาชมวิวสูงเท่านี้ก็ถือว่าฮิวใจแล้วค่ะ กลับลงมาที่สะพานไม้ไผ่นะคะ ระหว่างทางนั้นจะมีบ้านต้นไม้ตั้งอยู่ค่ะ มองภาพรวมสวยนะคะ มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน แต่ว่าแผ่นไม้ไผ่ที่นักท่องเที่ยวเขียนชื่อแล้วก็ห้อยไว้เนี่ย พอนานไปมันก็เริ่มผุพังแล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นมอดแล้วก็มีเชื้อราค่ะ ถ้ามาเที่ยวช่วงหน้าร้อนหรือหน้าหนาวอาจจะไม่มีมอด หรือว่าเชื้อราเยอะแบบนี้ก็ได้ พอดีเรามาช่วงหน้าฝนนะคะ มันก็เลยนะอาจจะชื้นนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นต้นจามจุรีก้ามปูฉ่ำชานะคะ ต้นมะปอด นี่ลักษณะลำต้นแบบนี้ ลำต้นสูงใหญ่ ระหว่างทางกลับลงมา เราเจอกับบ่อเตาค่ะ เตาที่ไม่ใช่เตาถ่าน เตาที่หมายถึงสาหร่ายน้ำจืด เตาจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ในแหล่งน้ำที่สะอาด ต้องมีอากาศที่เย็น มีแสง มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ โดยเฉพาะฤดูฝนเนี่ย เตาจะขึ้นเยอะค่ะ ชาวบ้านนาคูหาเนี่ยก็จะทำบ่อเตาที่เก็บได้ตลอดทั้งปีนะคะ วิธีการเก็บก็คือจะใช้มือข้างหนึ่งจับไม้ไผ่ที่เหลาไว้ วางไม้ลงบนบริเวณที่มีเตาแผ่กระจายใต้ผิวน้ำนะคะ แล้วก็ใช้ไม้เนี่ยค่อยๆม้วนให้เตาติดขึ้นมานะคะ แค่เรามานั่งดูเราก็รู้สึกว่าปวดหลังแทนพี่เขาแล้วอะ ก้มลงเก็บกว่าจะได้เตาขึ้นมา ใครมาเที่ยวก็มาอุดหนุนเขาด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เขาวางขายจะวางอยู่ตรงข้ามกับบ่อเตาเลย อันนี้ก็คือแผ่นข้าวเกรียบนะที่เขาตากแดดไว้ให้แห้ง ก่อนที่จะนำไปทอด เตาสดก็มีนะคะ หรือใครอยากทานเป็นขนมข้าวเกรียบเตาก็สามารถอุดหนุนได้ ฝ่ายผลิตก็ผลิตอยู่หน้าร้านเลยนะคะ เก็บข้าวเกรียบเตาทอดใส่ถุงพร้อมวางขายค่ะ จุดเช็คอินต่อไปพระธาตุอินแขวน พระธาตุอินแขวนที่เราเคยได้ยินหรือรู้จักกันเนี่ยก็คือพระธาตุอินแขวนที่เมืองใจทิโยประเทศเมียนมาใช่ไหมคะ แต่ที่แพร่เนี่ยเป็นองค์พระธาตุอินแขวนจำลองค่ะ พระธาตุอินแขวนตั้งเด่นตระหง่านสีทองท่ามกลางขุนเขาเขียวขจี เพื่อนๆสามารถขึ้นไปนมัสการพระธาตุอินแขวนได้ เดินจากลานจอดรถประมาณสองร้อยเมตรใช้เวลาห้านาทีค่ะ อันนี้เป็นระยะเวลาที่ Google แนะนำมานะคะ อาจจะเป็นระยะเวลาของคนปกติ แต่ไม่ใช่เรา คือทางที่ขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างจะชันนะคะ แล้วก็เดินไปหยุดไปเดินไปหยุดไป ก็คิดว่าตัวเองใช้เวลามากกว่าห้านาทีอะกว่าจะมาถึงด้านบน เผาผลาญไปแล้วหลายแคล แต่พอถึงข้างบนก็คุ้มกับการเหนื่อยนะ เห็นทางเดินแล้วสงสัยใช่ไหมล่ะว่าเดินเข้าป่าเข้าดงที่ไหนอีก ที่นี่ก็คือน้ำตกแม่แคม ทางเดินมันจะเป็นทางเดินเล็กๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างเจ้าหน้าที่เขาจะมีเชือกฟางนะคะขึงไว้ เดินดีๆล่ะ อย่าเผลอออกนอกเส้นทาง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไถลลงด้านข้างแน่นอน น้ำตกแม่แคมนะคะ เป็นน้ำตกเล็กๆ มีประมาณ สองถึงสาม ชั้น น้ำแบบอืมเย็น กะว่าจะแช่เท้าเล่นสักหน่อย แต่ฝนดันโปรยลงมา ผ่านไปแค่ สองถึงสาม นาทีไม่โปรยแล้วค่ะ ตกลงมาห่าใหญ่เลยค่ะ แล้วก็คือฝนตกไม่ทั่วฟ้า ระหว่างทางลงมาจำได้ไหมที่ตอนแรกเราขึ้นไปอ่ะ ถนนเขากำลังปรับปรุงนะ เออ เป็นดินลูกรัง พอโดนฝนนะ เละเทะ พอเข้ามาในเมือง โอ้โห ไม่มีฝนสักเม็ดแดดจ้า มีแต่คนมองว่าโอ้โห สองคนนี้ไปลุยที่ไหนมา มีแต่โคลน เราก็เลยพักเติมพลังกันนะคะ ด้วยการทานอาหารขึ้นชื่อของเมืองแพร่ นั่นก็คือขนมเส้นน้ำย้อย เส้นขนมจีนที่เนี่ยจะเป็นเส้นขนมจีนเส้นสดนะคะ เรียกได้ว่าบีบกันสดๆให้เห็นเลยค่ะ เวลาม้วนเส้นน้ำก็จะย้อยออกมานะคะ ก็เลยเป็นที่มาของขนมเส้นน้ำย้อยค่ะ บางก็ว่าเพราะน้ำพริกน้ำย้อยที่ใช้ทานคู่กับขนมเส้นน่ะ มันหอมอร่อยรสชาติเผ็ดร้อน เวลาทานเข้าไปอ่ะ ก็เลยทำให้มีน้ำลายไหลย้อย ด้านข้างที่เห็นเป็นถ้วยน้ำซุปนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ น้ำขนมเส้นนะคะ เป็นน้ำหมู เราจะเลือกเป็นน้ำหมูหรือว่าน้ำเงี้ยวก็ได้ มีผักสดผักต้มเป็นเครื่องเคียงให้ตักได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ ราคาย่อมเยา เราสั่งตำหลวงพระบางมาลองด้วยนะคะ อร่อยเหมือนกัน นอกจากจะเป็นร้านอาหารแล้วก็ยังมีคาเฟ่ด้วยค่ะ มาที่เดียวจบเลยที่ร้านเฮือนคำหวาน สายมูพลาดไม่ได้เลยต้องมานมัสการวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง มาเที่ยวแพร่และไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮเหมือนมาไม่ถึงจังหวัดแพร่นะคะ พระธาตุช่อแฮหมายถึงเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้ายและพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประดับบูชาด้วยผ้าแพรอย่างดี เป็นโบราณสถานอายุกว่าพันปี เจดีย์สีทองอร่ามทรงแปดเหลี่ยม ย่อมุมไม้สิบสอง บุด้วยทองดอกบวบ ศิลปะแบบเชียงแสน รู้เลยนะคะว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีเสือ เพราะว่ารูปปั้นเสือเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะ นอกจากนี้ก็มีพระเจ้าทันใจและไม้เสี่ยงทาย พระพุทธโลกนาถบพิตร พระเจ้าไม้สัก พระเจ้านอน ธรรมาสน์โบราณ กู่อัฐครูบาศรีวิชัย บันไดนาคโบราณ มีบันไดนาคอยู่สี่ด้าน และบันไดสิงห์หนึ่งด้าน รวมห้าบันได มีความยาวและจำนวนขั้นไม่เท่ากัน เป็นไง มีสาระไหม มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง สลับกันไปนะคะ ดูเพื่อความสนุกสนาน เจอกันใหม่ อี พี สาม นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ